แล้วก็สวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนช่อง สูตรเด่นพารวยนะครับวันนี้ผมก็ได้นำเอาตัวเลขนะครับ จากชุดนะครับสองตัวบนล่างนะครับก็นำมาให้ ท่านสมาชิกได้ไปเป็นแนวทางนะครับเผื่อท่าน ถูกใจหรือไม่ก็ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ว่าตัวเลขของเราก็ใช้สูตร คำนวณเหมือน ตัวเลขที่นะครับที่เขาออกมาก่อนนะครับเพราะว่า เราก็คำนวณไปตามตัวเลขว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็ให้ท่านเอาไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับตามสถิติของเรานะครับ เลขที่ออกมานะครับเก้าศูนย์สามนะครับล่างเก้าเก้านะครับเราใช้ สามมาบวกสี่นะครับเท่ากับเจ็ดนะครับ เจ็ดนะครับเราก็เพิ่มแต้มนะครับเป็นแปดเก้าศูนย์นะครับ แปดเก้านะครับแล้วบวกสองนะครับได้มาที่เลขหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าแปดกับเก้าแล้วก็บวกสองได้หนึ่งนะครับส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้เราใช้หลักหน่วยล่างนะครับคือเลขเก้านะครับยกมาก็บวกแปดเราก็ได้มาที่เลขเจ็ดนะครับ เจ็ดเราบวกห้าแล้วก็บวกสามนะครับบวกสามแล้วก็ได้มาที่เลขศูนย์นะครับ เราบวกห้าเราก็ได้สองและสามนะครับเพิ่มแต้มนะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับสองเจ็ดสองล่างศูนย์เก้านะครับเราเข้ามาที่ศูนย์เก้านะครับ มาดูงวดนี้นะครับ สองเจ็ดสองล่างศูนย์เก้านะครับเราใช้สองนะครับบวกสามนะครับ เราเพิ่มแต้มนะครับ สามแล้วก็เพิ่มแต้มเป็นสี่นะครับ นี้สองเพิ่มแต้มเป็นสามนะครับสองแล้วก็สามบวกก็ได้มาที่เลขห้านะครับ ห้าแล้วก็ เราไม่เอานะครับห้านะครับแล้วก็ เพิ่มมาเป็นหกและเจ็ดนะครับแล้วก็บวกสองเราได้เก้านะครับส่วนด้านนี้นะครับเราใช้ หลักหน่วยล่างนะครับคือเลขเก้านะครับบวกแปดคงที่เหมือนเดิมนะครับบวกแปดแล้วก็ได้มาที่เลขเจ็ดนะครับบวกห้าบวกสามนะครับได้ได้ศูนย์นะครับ บวกห้าเราก็ได้สองและสามนะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับแปดเจ็ดสองล่างสามศูนย์นะครับเราเข้ามาที่เจ็ดสองนะครับ มาดูกันต่อนะครับ เหมือนเดิมนะครับเราใช้สองนะครับสองนะครับบวกนะครับสองเพิ่มแต้มเป็นสามนะครับบวกก็ได้มาที่เลขห้านะครับ ห้าแล้วก็หกเจ็ด นะครับเจ็ดแล้วก็บวกสองคงที่เราก็ได้มาที่เลขเก้านะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้เราก็ใช้ หลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างคือเลขศูนย์นะครับบวกแปดนะครับบวกแปดคงที่เราก็ได้มาที่เลขแปดนะครับบวกห้าบวกสามนะครับ บวกสามเราก็ได้หนึ่งนะครับ บวกห้าเราก็ได้สามนะครับสี่เพิ่มแต้มนะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับเก้าศูนย์ห้านะครับอ่าหกศูนย์ห้าล่างหนึ่งหกนะครับ <laughs> ผมผิด นะครับ แต่เราก็เข้ามาที่หนึ่งหกนะครับรู้สึกว่าจะเดินล่างนะครับงวดนี้นะครับ อ่ามาดูกันเลยนะครับเพราะว่า พูดไปพูดมาก็รู้สึกว่าจะงงๆนะครับอ่าอันนี้ก็เข้ามาที่ศูนย์สามสามศูนย์นะครับอ่า อ่ามาดูต่อนะครับดูต่อก็เข้ามาที่สี่ห้าสามนะครับล่างหนึ่งหนึ่งนะครับแล้วเข้ามาที่ห้าสามนะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับเข้ามาที่แปดสองนะครับเจ็ดแปดสองล่างหกเจ็ดนะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับต่อมาก็เข้ามาที่อ่า สี่เจ็ดแปดล่างเก้าหนึ่งนะครับเราเข้ามาที่เจ็ดแปดแล้วก็เก้าหนึ่งนะครับก็เข้าบนเข้าล่างนะครับ มาดูงวดนี้นะครับงวดที่ผ่านมานะครับเราก็เลขที่ออกมาคือแปดหนึ่งสองล่างสี่หกนะครับเราเข้ามาที่หนึ่งสองนะครับ มาดูงวดนี้นะครับงวดนี้จะออก <coughs> ตัวไหนนะครับจะมาตัวไหนนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ การคำนวณนะครับเราใช้สองนะครับ สองเพิ่มแต้มมาเป็นสามนะครับบวกได้ห้านะครับ ห้าแล้วก็หกเจ็ด นะครับบวกสองเราก็ได้มาเก้านะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้เราก็ใช้หกนะครับ หกยกมาก็บวกแปดคงที่นะครับแล้วก็บวกแปดทุกครั้งนะครับบวกแปดบวกแปดนะครับ อันนี้เราก็บวกแปดนะครับเราก็หกบวกแปดแล้วก็ได้มาสี่นะครับ สี่บวกห้าบวกสามนะครับบวกสามแล้วก็ได้มาเจ็ดนะครับ บวกห้าเราก็ได้เก้าและศูนย์นะครับเพิ่มแต้มนะครับเราก็ได้มาเจ็ด เก้าศูนย์นะครับ จากชุดก็รู้สึกว่าจะตัวเลข คล้ายๆกันนะครับ พี่กับน้องนะครับรู้สึกว่าตัวเลขตัวเดียวกันเลยก็ว่าได้นะครับ ก็มีพิษอยู่เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับ จับชุดนะครับเราจับนะครับ หกเจ็ดก็ได้นะครับเจ็ดหกนะครับแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะครับแล้วก็เจ็ดเก้านะครับถ้าเก้ามานะครับเก้ามาก็เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าเก้านะครับถ้าศูนย์มาก็ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้านะครับ ผมได้จับชุดไว้ก็มีดังนี้นะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็เอาไปพิจารณาดูนะครับ เผื่อชอบก็จัดไม่ชอบก็ <laughs> ดูไว้เป็นแนวทางนะครับแล้วก็คำนวณไปตามตัวเลขที่ ออกมาแล้วก็มาคำนวณต่อนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับให้ท่านเอาไปพิจารณาดูนะครับ จับชุดมานะครับเจ็ดหกนะครับเจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้านะครับเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าเก้านะครับถ้าศูนย์มาก็ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้านะครับก็ มีเก้าชุดนะครับ ชุดนี้ก็รู้สึกว่าผมก็ จะมั่นใจที่ นะครับ เจ็ดหกลบให้ก็เจ็ดเจ็ดนะครับเพราะว่าตัวเลขงวดนี้น่าจะมีออกมา พี่กับน้องนะครับก็ลองไปดูพิจารณาดูนะครับแต่ศูนย์มาน่าจะเป็นศูนย์ล่างมากกว่านะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับตามที่ท่านชอบนะครับก็ดูว่าเป็นแนวทางเท่านั้น ครับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ขอทุกท่านโชคดีเหมือนเดิมสวัสดีครับ